รู้ว่าถ่ายอยู่คะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เป็นไรหัวหน้าก็ธรรมชาติเลยครับ
คนในเฟรมมันสวยอยู่แล้วไงก็เลยแบบ
อืม
เป็นซีเลยสัส
อืม
ปลูกกี่ต้นคะเนี่ยหัวหน้า
ใช่ไหม
รอบนี้210 ต้นครับ
สอง ไม่ใช่240ใช่ไหม
ครับ
อะไรนะ
หัวหน้าเลยเหน็บตรงกลาง
เน็บหัวหน้า
กับโมมิจิ
ท่องนะหัวหน้าจะพูด นี่แหละ
คิโมจิ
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 กับ
คิ
แล้วก็โมมิจิ
อ๋อนี่แหละอันนี้แหละ
คิโมจิ
โมมิจิ
ใช่มันญี่ปุ่นนะ
พันธุ์ญี่ปุ่น
และไอ้สีเหลืองนี่คือพันธุ์อะไรแน่
2,000 พันธุ์ไทเฮา
พันธุ์ไทฮาวสีเหลืองโอเคไอคือ คิโมจิกับโมมิจินะ โอเค
คิโมจิกับโมมิจิ
ใบลาย หัวหน้าคะเห็นทราบว่ามันมีการปลูกเมลอนเนี่ยสายพันธุ์อะไรบ้างเตรียมการงานอะไรบ้างคะ
ค่ะตอนนี้เมลอนที่เราปลูกนะคะก็มีอยู่ด้วยกัน3สายพันธุ์นะคะก็จะมีพันธุ์ไทยที่เรียกว่าพันธุ์ไทเฮานะคะอันนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีพันธุ์ คิโมจินะคะแล้วก็พันธุ์โมมิจิซึ่งเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นทั้ง2สายพันธุ์เลยนะคะซึ่งอยู่ทางด้านหลังนี้ค่ะ
อายุของมันนี้เก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่ได้คะเนี่ย
ประมาณ90วันค่ะ
90 วันมันจะไปตรงกับการเปิดตลาดใช่ไหมคะ
จะไปตรงกับช่วงที่เรามีการเปิดตลาดให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะคะอยู่ในช่วงวันที่8ถึง12 สิงหาคม พ.ศ. 2568 ที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งกิจกรรมในตลาดของเรานะคะก็จะเป็นการ ออกร้านของกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายของเราแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะซึ่งก็จะเป็นสินค้าคุณภาพนะคะมีทั้งในเรื่องของผักปลอดสารพิษด้วยนะคะนอกจากนี้เมลอนที่เราเห็นอยู่นี้นะคะเราก็จะนำไปจำหน่ายในช่วงวันงานของเราด้วยนะคะนอกจากนี้กิจกรรมเราก็จะมี ในเรื่องของการชมพื้นที่นะคะชมภูมิทัศน์ในพื้นที่ก็จะมีแปลงดาวเรืองนะคะที่เราจัดไว้เตรียมไว้สำหรับทุกท่านสามารถที่จะเข้ามา ถ่ายภาพสวยๆในพื้นที่เราได้เลยค่ะ
จะเริ่มบานประมาณเดือนไหนคะหัวหน้า
ก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงปลายกรกฎาคมไปนะคะตั้งแต่ 28 กรกฎาคมไปยัน 12 สิงหาเลยค่ะค่ะ
แล้วรูปแบบการจัดตลาดนะคะเป็นยังไงบ้างมันเปิดวันไหนบ้างหัวหน้า
ค่ะตลาดก็ ครั้งแรกเลยนะคะเราก็จะเปิดตัวในช่วงวันหยุดยาว 8-12 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะจากนั้นเราก็จะพิจารณาต่อไปในเรื่องของการเปิดในช่วงวัน เสาร์อาทิตย์และในช่วงที่เป็นวันนักขัตฤกษ์นะคะค่ะ
คนที่มาเที่ยวเนี่ย เราสามารถที่จะนั่งรถรางเที่ยวในภายในนี่ ได้ชมอะไรได้บ้างครับ
ในช่วงนั้น
ค่ะก็ในช่วงนั้นเราก็จะมีการจัดรถรางนะคะสำหรับเที่ยวชมฐานเรียนรู้ในพื้นที่ของศูนย์นะคะก็จะมีฐานเรียนรู้ต่างๆของศูนย์นะคะซึ่งจะเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนะคะทั้งในเรื่องของแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะแปลงเกษตรผสมผสานนะคะหรือว่าในเรื่องของการผลิตมูลไส้เดือนนะคะสำหรับการทำปุ๋ยนะคะเรื่องของการผลิตน้ำหมักชีวภาพนะคะแล้วก็ ยังสามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องของด้านของการใช้หญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำด้วยค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ค่ะพื้นที่ของศูนย์นะคะมีทั้งหมด 869 ไร่ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นป่าภูเขาเขียวนะคะก็มีพื้นที่ประมาณ 3,041 ไร่ค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังมีอ่างเก็บน้ำสวยๆนะคะเป็นอ่างเก็บน้ำเขาชะงุ้มนะคะก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมและถ่ายรูปบริเวณสันเขื่อนซึ่งเป็นธรรมชาติที่สวยงามค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีต้นประดู่ทรงปลูกนะคะซึ่งปลูกโดยในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะทรงปลูกไว้เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2539 นะคะ ในโอกาสที่ท่านเสด็จมาที่ศูนย์เป็นครั้งที่ 3 ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีแนวของหญ้าแฝกนะคะซึ่งท่านทรงปลูกไว้เมื่อปี 2535 นะคะซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันกับต้นประดู่ค่ะ เมื่อกี้ ค่ะในเรื่องของแนวพระราชดำริเรื่องของการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกนะคะซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะท่านก็มีพระราชดำริในพื้นที่นะคะในขณะที่ท่านได้มาทรงงานนะคะท่านก็มีพระดำริให้ ปล่อยป่าทิ้งไว้ ให้โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนเขานะคะ ไม่ต้องไปรบกวนเขาไม่ต้องไปยุ่งเขาปล่อยไว้ให้เขาเจริญเติบโตเองนะคะก็เราทิ้งไว้ประมาณ 30-40 ปีนะคะป่าเขาก็จะพัฒนาขึ้นนะคะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติค่ะซึ่งในปัจจุบันนะคะพื้นที่สภาพป่าเดิมของพื้นที่เนี่ยเป็นป่าเต็งรังนะคะหลังจากที่ได้มีการพัฒนาปล่อยป่านะคะให้เขาเติบโตเองโดยธรรมชาตินะคะป่าในพื้นที่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นป่าเบญจพรรณไปแล้วกว่า 50% ค่ะ
เขียนมาเท่าไหร่แล้วจะลั่นไม่
อืม
เอาลูกไหนก่อน
เอา
พี่หาลูกไหนเลยเอาลูกตามสะดวกเลยพี่อ่ะ
เอาลูกที่เขามันไกลอ่ะเอาตรงข้างหลังเอง
หัวหน้าแล้ววันเปิดงานนี่เราขายเลยใช่ไหมคะ
ก็น้องบอกว่าเดี๋ยวเขามากันแบบ
มันจะ
นะน้องการน้องการพี่จองลูกหนึ่ง
อืม
จะให้บอกว่ามาเขียนก็ไม่ได้แล้วเขียน
เดี๋ยวหนู ขอคิวให้นะคะ
โอ้
เต็มแล้ววะ
เขียนลูกจันได้ไหมอ่ะ
ได้เขียนลูกจันทร์ได้มันอาจจะไม่ได้ถึงปลายทางนะคะเราต้องเสี่ยงดวงนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้
อ่ะลูกจันจองเลย
100% เพราะว่าบางทีมันก็ แบบว่ามีความ
ได้ ได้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 
เน่าๆด้วยใช่มีโอกาส
เออลูกจันลูกจัน
ลูกจันทร์เลยค่ะพี่จรา ต้อม
อืม
หรือไม่ก็ GAN อย่างนี้ได้ ดีนะไม่ร้อนเท่าไหร่
เข็มมันต้องไอ้นี่ป่ะฆ่าเชื้ออะไรป่ะ
จองกันเลย
ฮะ
ไม่ได้ฆ่าเชื้ออะไรเลยค่ะ
เหรอ
ต้องเขียนเรื่องประมาณนึงแม่ไม่จะมาที่
น่าจะเสีย
หัวหน้าก็มีของขายได้หนูว่าวิ่งใหม่คนชอบนะคะเมลอนเนี่ยเออหนูยังชอบเลยเนื้อมันหวานดีค่ะ
ค่ะ
เป็นสินค้าสบายเลยล่ะค่ะ <laughs> ก็ปีที่แล้วที่หนูมางานว่าวอ่ะหนูซื้อน้ำปั่นเราไม่คุ้นแต่เรากินสดๆไงโมลูก
จานภาษาอังกฤษเขียนยังไงสนใจจะเขียนเองไหมคะ
ไทยดี นะ เอา JAN ก็ได้จันอ่ะ
คู่มันนี้ค่ะเวลาตัดขายเราจะตัดค่านี้พี่เขาก็เลย ให้เขียนตรงกลางนี้ เรา
อ๋อ
ถ้าเป็นหนูไม่รู้เวลาไข้ลมหนูก็ปัดอย่างนี้เลยค่ะ
นะ
คุณอนุเป็นแม่ด้วยเออน่าเล่นนะแม่นะเขียนแม่แล้วเออมันโตวันแม่พอดี
ค่ะ แม่ อืม
พอค่ะ
เออโถออเดอร์ไม่พอขายเลยเนี่ย
ไม่พอจริงๆ
ไม่พอต้องขยายโรงค่ะ
หัวหน้า โถเออ
เดี๋ยวได้อีกโรงหนึ่งปีนี้ค่ะผอ.
ได้งบมาเพิ่มอีกโรงหนึ่ง
ใช่ได้งบมา ใช้เวลาในการเขียนน้องมามุดอยู่ในเนี้ย
เขียนไว้ว่า
รอดถึง 150หรือเปล่าวิจารณ์ไม่ถึงหรอมั้ง
อืม
สร้างกิจกรรมเอาไว้ส่งเสริมเรื่องของตลาดของพวกเรา
อืม ใช่พี่มองแล้วเออมันเป็น
ให้พูดถึงอะไร
แล้วค้าที่เขามาจองที่ส่วนใหญ่
ไปจองมา
หมดแล้วอืม
น้องๆที่กปลเห็นว่าเราทำก็จองมา ถามถึงชอบไป
อ๋อ
กิจกรรมในตลาด
เป็นเหมือนว่ารักแม่อะไรเงี้ย
อืม
เพราะมันโตวันแม่ปล่อยมือกินแล้วมันเครียดแล้วนี่เย็นๆนี่นะสุดยอด
แต่อันเนี้ยมันจะเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างจะนิ่มนะคะรสชาติไม่แน่ใจว่าจะชอบ
อืม
มันจะกรอบใช่ไหม
ต่างกันไหมพูดถึง
อ๋อไอ้ไทยเฮาสีเหลืองใช่ไหมคะหัวหน้า
ไทเฮาสีเหลืองสีอะไรนะส้มเหรอใช่ไหม
อ๋อ แต่อันนี้สีเหลืองมันแกะสลักไม่ได้ใช่ไหมอะ แล้ววันงานจะมีวางขายไหมเนี่ยมันจะหมดไหมเนี่ย
เอาไว้โชว์ไง
เขาบอกว่า6 ปีเขาก็ใช้แหวน
เดี๋ยวเอาปีหน้าเอา
ค่ะ แล้วต่างจากนั้นก็เดี๋ยวก็ไปปลูกอีกต่อ
เพราะว่าถ้าเราปลูกทานตะวัน
ค่ะ
มันก็ออกกว่านั้นได้
ใช่ เขาชะงุ้มก็จะมีอะไรแตกต่าง
ใช่เราอยากหาอะไรที่มันแตกต่างไม่ได้ลงทุนมากมายที่เรา
นี่เซลฟี่นะ แล้วใส่เสื้อสีขาวเร็ว รอจานนะเดี๋ยวนะกะ ฮะ จะได้ น้องการระยะเนี่ยพันอย่างเงี้ยมันกี่วัน
ญี่ปุ่น
90 วันนะ
แต่ว่าอีกอันใส่
เพราะถ้าลงแล้วแก้ไม่ได้แล้ว
หลายหน้าเขานะคะพี่จรัญ
ประมาณนั่นแหละ
ค่ะประมาณ90 วัน แล้วเราก็อินทรีย์นะคะ
เป็นเมลอนอินทรีย์อ๋อ ใช่
ขายกิโล1-2 กิโลนะคะ หนึ่งลูก แล้วไอ้นี่มันเป็น หัวหน้าเขาเรียกอะไร
เอาดักแมลง
กาวดักแมลง
อ๋อ คือสีเหลืองมันจะเป็นที่อะไรนะ ดึงดูด
อ๋อใช้สีเหลือง
ดึงดูดของแมลงอะค่ะ
อ๋อใช้
ค่ะ
เหมือนที่พี่พันติดเมื่อกี้เลยล่ะ
สีเหลือง เพื่อดึงดูดแมลง
ติดกาวไว้แล้ว
<laughs> บ้านไม่ใช่แมลง
ดึงดูดแมลง
ก็มือติดกาวเลยไงเป็นกาว
อ๋อ
<laughs>
ของพี่โชคดีกับปลูกอะไรในมุ้งคุ้นๆอยู่
เขาเคยปลูกเมื่อโรงเรือนนึง
ใช่เดี๋ยวมันเป็นลูกยังไม่รู้
ยังไม่เป็นอ่ะ แล้วก็เห็นเขาก็ว่าตัดสินใจอยู่ว่าเขาจะลงเมลอนฟักทองหรือเปล่าหนูบอกว่าถ้าพี่แบบ ก็ลองดูได้อะไรเงี้ยแต่หนูบอกเลยว่ามันต้องใช้จ่ายเวลา
แต่ว่าเขาเสร็จแล้วนะ
ไม่ แต่หนูส่งรูปได้
อบรมเสร็จแล้วนะ
ได้
นี้เหรอ
เอาตรงไหนดีคุณ
ตรงไหนก็ได้ ไหมอ่ะหนูต้องถ่ายรูป
ไม่เอาไอ้มีรูปอยู่แล้วใช่ไหม
หนูมีรูป
ตายแล้ว
เอาข้างนอกก็ได้หัวหน้านะหัวหน้าร้อนป่ะ
เออ <laughs>
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในหลักสูตรของเราด้วยใช่ไหม อยู่รอดดีใช่ไหม
ใส่ถุงมาให้หมดแล้ว
อืม ทำยังไงให้มันต่างนะ